สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มาเจาะดวงการเงินในเดือนกันยายนกันนะคะสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณคือดาวพุธค่ะ ซึ่งในเดือนนี้โคจรเดินเร็วนะคะแล้วอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยค่ะ เลยมองว่าเดือนนี้มีโอกาสทางการเงิน การเงินคล่องตัวเงินเดินสะพัดยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำงานในลักษณะของงานแบบดาวพุธนะคะเพราะว่าดาวพุธท่านจะโคจรมากุมลักษ์แล้วไปอยู่ในภพการเงินเป็นเกษตรทำให้งานลักษณะดาวพุธโดดเด่นมากๆนะคะ เช่น คุณนะคะทำเป็นลักษณะนักพูด นักขาย นักร้อง นักคิด นักธุรกิจ นักบัญชีนะคะ เพราะว่าดาวพุธท่านคือเทพเจ้าแห่งการสื่อสาร communication สุจิปุลินะคะทำด้านนี้เดือนนี้มันโดดเด่นมันคล่องมันเลิศมากๆ ทีนี้มาดูดาวพุธกันนะคะ จากรูปดวงตัวอย่างเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ ดาวพุธท่านจะโคจรกุมลัคนา การเงินกุมลัคนา ความสำเร็จกุมลัคนา แปลว่าโอ้โหเลิศมากๆ เงินเดินเข้ามาหาตัวเราเลยนะ มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องใช้ความพยายามเท่าไหร่ เงินหรือความสำเร็จโชคลาภมันก็พุ่งมาถึงตัวเรา แล้วเลขหนึ่งคือดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ เป็นดาวประจำตัวคุณ โคจรเป็นเกษตราธิบดีอีก ก็จะเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่เราได้แบบแสดงความสามารถมีความโดดเด่น เวลาเราจะไปพูด เราจะไปคุยอะไรเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรื่องของธุรกิจการค้า เวลาเราจะสื่อสารอะไรออกไป มันก็จะดูมีน้ำหนัก มีความชัดเจน มีความน่าเชื่อถือ พูดง่ายขายคล่อง พูดแล้วนะคะ คนก็เคารพ คนก็ไว้ใจ คนก็มอบโอกาสให้ คนก็มอบเงินทองให้อย่างง่ายดายแล้วก็เลข1เลข4เนี่ยนะคะ ที่โคจรกุมลัคนา อันนี้จะเป็นคู่วิชาการนะคะ วิชาการหมายถึงว่าพวกถ้าเกิดคุณทำงานบริษัทเนี้ยค่ะ งานด้านเอกสารค่อนข้างโดดเด่นในเดือนนี้นะคะ อย่างการติดต่อลูกค้าให้เซ็นสัญญา การวางบิลนะ เรื่องของการทำเอกสาร paper ต่างๆเนี่ยค่ะทำดีนะคะ ก็จะได้ความสำเร็จ ได้เงินมารัวๆ วางบิลเร็ว ได้เงินเร็วนะคะ ส่งเอกสารสัญญาเร็วก็ได้เซ็นเร็วนะคะ เก็บเงินเร็วนั่นเอง และดาวการเงินเลข4เนี่ยนะคะ ก็โคจรสัมพันธ์กับดาวเสาร์นะคะ ที่เล็งกันมา อันนี้เป็นดาวคู่สมพล แต่ว่าคู่สมพลตามหลักโหราศาสตร์มันเป็นการได้ประโยชน์ทั้งสองด้านนะคะ ก็คือเราได้ด้วยเขาได้ด้วยนะคะ มาจากภพปัตตานีก็คือในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ต้องทำกับหุ้นส่วน คู่ครอง คู่ค้า คู่คดีความ คนที่เป็น partner เราอะค่ะ ถ้าเกิดมีการตกลงพูดคุยติดต่อในเรื่องของปัญหาเดิมๆนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ท่านเดินถอยหลังเข้าสู่จุดอริอะค่ะ อาจจะเป็นคู่ค้าเก่าๆนะคะ ที่อาจจะเคยมีปัญหากันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ลงตัว มีการเลื่อนดีล มีการเลื่อนผลประโยชน์ มีการติดต่อแล้วยังไม่ clear cut นะคะ ก็เหมือนว่าจะมาจบหรือมาสำเร็จ มาคุยมาสื่อสารมา partner กัน มาเคลียร์บิลกันในช่วงเดือนนี้ หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วนคู่ครองของคุณนะคะ ที่อาจจะเลิกลากันไปแล้วนะคะ ก็ยังแบบมีเรื่องของเอกสารแบบคากันอยู่ค้างกันอยู่นะคะ ว่าตกลงจะเอายังไงนะ จะแบ่งผลประโยชน์กันยังไง ก็เหมือนว่าจะแบ่งผลประโยชน์สำเร็จในช่วงเวลานี้ด้วย ทีนี้มาดูดาวศุกร์เลข6กันบ้างนะคะ ดาวศุกร์ก็ลอยอยู่ในภพการเงินนะทำให้ช่องการเงินเนี่ยก็จะมีตัวกระตุ้นอยู่นะคะ แล้วเลข6เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับเลข3เลข8เลข9อยู่ในมุมจตุสไดนะคะ เลยเหมือนว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอะค่ะ มันมีโมเมนตัมในการเงินของคุณมากๆค่ะ เหมือนคุณจะได้เงินจากหลายๆช่องทางจริงๆนะคะ คุณจะต้องพยายามดูนะคะ ว่าเอ้ย เราพอที่จะมีแบบอะไรที่คล้ายๆกันแบบนี้ที่ยัง pending ยังค้างอยู่ แล้วเราคิดว่าไม่ได้แล้วนะคะ หรือแบบว่า ไม่ได้ไปโฟกัสเท่าไหร่อาจจะพุ่งโฟกัสไปนะคะ อย่างดาวศุกร์เนี่ยมาจากช่องการงาน การงานอาจจะเป็นงานประจำนะคะอาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์หรือเป็นสิ่งที่คุณกำลังทำในช่วงเวลานี้ค่ะ มันจะได้เงินนะคะ เพราะว่ากัมมะกดุมภะได้แน่ๆได้ชัวร์ๆนะคะ แต่ว่างานที่ทำอะค่ะมันอาจจะเป็นงานในลักษณะนิดคือ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานดาวศุกร์อย่างเช่นพวกของสวยๆงามๆเนี้ยค่ะ เสื้อผ้าหน้าผม โรงแรม ธนาคารของกินนะคะ ก็จะต้องแบบเป็นในลักษณะของนิดคือได้น้อยๆอะค่ะ แต่ได้บ่อยๆนั่นเองนะคะ อาจจะไม่ได้แบบตู้มาแบบโอ้โหจัดเต็ม สมมุติว่าคุณทำงานธนาคารแล้วกันนะคะ ก็อาจจะได้ยอดเป็นแบบนิดคือโอ้โหไม่ได้แบบจับลูกค้ารายใหญ่อะค่ะ ก็คือได้รายเล็กแต่ว่าได้บ่อยได้มาถึงตัวลูกค้าแบบเซ็นเซ็นเซ็นซื้อประกัน เปิดบัญชีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยอดน้อยแต่ยอดบ่อยนะคะ หรือแบบทำงานร้านอาหารอย่างเงี้ย ร้านอาหารแบบสไตล์ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารที่ขาย ไม่ใช่ของแพงอะค่ะ อย่างถ้าเกิดว่าคุณขายเค้กอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีหลายราคาใช่ไหมคะ ไอ้เค้กก้อนที่แบบไม่แพงเท่าไหร่ กลายเป็นว่า เอ้ย อันนี้ขายดีกว่าก้อนที่แบบว่าราคาสูงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือเสื้อผ้าสมมติคุณขายเสื้อผ้าหลายเกรดอย่างเงี้ยค่ะ พวกแบรนด์เนมอาจจะขายยากหน่อยช่วงนี้ แต่ว่าของที่มันถูกหน่อยแต่สวยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขายดีหน่อยนะคะ ขายได้เรื่อยๆนะ ง่ายๆคล่องๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า เอ๊ะ แล้วคุณทำงานแบบ ในเชิงของดาวศุกร์อยู่หรือเปล่านะคะ ก็ลองเลือกผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เป็นในลักษณะของดาวศุกร์เป็นนิดก็คือสวยอะแต่ไม่แพงนะคะ ของกินที่มันแบบไม่ได้ราคาสูงกลุ่มนี้ก็คือหรือกลุ่มลูกค้านะคะ ที่เป็นเกรดแบบว่าระดับล่างนิดนึง กลุ่มนี้จะมาให้คุณในเรื่องของเงินนะ ได้รับความสำเร็จอย่างมาก เซ็นเอกสารเปิดบิลโหง่ายเลยขายง่ายขายคล่อง แล้วดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ก็ยังมาจากภพศาสตร์ช้าแปลว่าเฮ้ย connection ของคุณในช่วงเนี้ยบางทีการที่เราไปเข้าสังคม ไปอยู่ในกลุ่มก้อนต่างๆ ที่เป็นลักษณะของนิดด้วยนะ ก็คือแบบกลุ่มก้อนสังคมที่เขาไม่ได้แบบไฮโซ high-end มากอะค่ะ เพื่อนนะคะ หรือญาติหรือเครือข่ายของคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่รักสวยรักงามแต่ซื้อของไม่แพงนะคะบางทีการเข้าไปอยู่กับกลุ่มเขาอะค่ะแล้วเราขายสินค้าในลักษณะคล้ายๆกันก็กลายเป็นว่าเอ้ยเขาสามารถแบบมาเป็นลูกค้าคุณได้นะคะแล้วก็จะได้มาอย่างง่ายดายด้วยนะอย่างที่บอกคือเดือนนี้มันเหมือนว่าเอ้ยแบบช่วงครึ่งเดือนแรกอะปัวปังมากเลยเรื่องเงินได้ทั้งจากการงานได้ทั้งจากการเจรจากับคู่ค้าหุ้นส่วนนะคะได้มาแบบง่ายดายเผลอๆได้มาจากโชคด้วยนะคะเพราะว่ามีดาวไปรออยู่ในภพปุตตะปุตตะคือการเสี่ยงโชคลาภะคือการเสี่ยงโชค นะคะการเงินมันมีดาวไปลอยกระตุ้นหมดเลยอ่ะเหมือนแบบ ซื้อนิดเดียวก็ได้ละนะเมื่อก่อนโหซื้อเต็มเลยนะคะซื้อเป็นปึกเลยนะคะถูกก็ถูกนิดหน่อยแต่เดือนนี้มีโอกาสเรื่องของการเสี่ยงโชคสูงการลงทุนก็ลงทุนแบบว่าถูกทิศถูกทางถูกที่บางทีเพื่อนมาบอกเงี้ยเพื่อนคนนี้ลงตรงนั้นตรงนี้เหมาะหน่อยไหมกลายเป็นว่าซื้อตามหรือลงตามถูกนะคะได้มาอย่างปุบปับฉับพลันสหัชชะยังหมายถึงญาติพี่น้องหรือเพื่อนของเรามีส่วนในการได้เงินใครที่เขาแบบติดหนี้ติดสินเราอยู่หรืออยากที่จะ ขอยืมเงินมีโอกาสยืมได้นะหรือบางทีเราเดินทางร่วมกันกับคนกลุ่มนี้นะคะเขาก็จะเป็นคนออกเงินให้นะบางทีเพื่อนแบบหรือญาติอย่างเงี้ยไม่ได้เจอกันนานนะคะแล้วไปทำงานด้วยกันเขาก็อาจจะออกให้เลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบเซฟเงินในกระเป๋าไปได้อีกรวมถึงการเงินที่มาจากต่างประเทศเพราะว่ามันมีดาวที่สัมพันธ์กับคำว่าต่างชาติอยู่ไม่ว่าจะเป็นเลข8เลข9ราหูกับเกตเนี่ยเป็นคนต่างชาตินะคะมรณะนี่ก็ถือว่าเรื่องของต่างชาติได้เหมือนกันนะคะก็สัมพันธ์อยู่ในเรื่องของการเงินนะมีโอกาสการคุยกับคนต่างชาติการคุยกับลูกค้าต่างชาติการทำงานในรูปแบบลักษณะออนไลน์ช่วงนี้ก็โดดเด่นทำแล้วได้เงินเช่นเดียวกันมาดูช่วงกลางเดือนกันบ้างนะคะพอกลางเดือนเนี่ยดาวเริ่มขยับละแล้วมุมดาวที่ขยับดันมากระตุ้นในช่องการเงินนะคะเหมือนเรื่องจะเปลี่ยนนะครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังนะคะเงินมีเยอะแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเหมือนปัญหาจะเข้ามาหาคุณนะคะเพราะว่าช่วงวันที่17กันยายนนะคะตัวคุณโคจรเข้าสู่จุดกระดุมพระตัวเราไปสัมพันธ์กับการเงินแล้วพอ19กันยายนดาวพุธโคจรมาเป็นเกษตรคือเหมือนเรื่องเงินนะเอกสารสัญญาการพูดการติดต่อที่บอกว่าดีในช่วงแรกใช่ไหมคะพอครึ่งเดือนหลังมันเกิดเหมือนมันเข้ามุมมีปัญหานะเพราะว่า เลข1เลข4เนี่ยนะคะท่านโคจรสัมพันธ์กับเลข8เลข3อยู่ในมุมจตุสดายคือมีดาวคู่ศัตรูมีปัญหามีอุปสรรค ถ้าเกิดว่าคุณจะมีการติดต่อเซ็นสัญญาเรื่องวางบิลเรื่องเอกสารต้องเก็บต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกถ้ามันยาวหรือต่อเนื่องมามันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของปากเสียงเรื่องของ ปัญหาเกิดขึ้นได้นะเพราะว่ามันจะมีมุมดาวคู่ศัตรูอยู่เหมือนเงินน่ะคุณได้แน่นอนนะคะดาวพุธเป็นเกษตรเนี่ยแปลว่าโหได้เงินมากได้เงินเยอะได้เงินเต็มที่นะคะแต่มันเหมือนมันจะมีเรื่องปัญหาก่อนนะคะอย่างดาวพุธเนี่ยเลข4เนี่ยนะคะท่านจะเจอเลข3และเลข8เป็นดาวคู่ศัตรูแบบสองดวงเลยอะค่ะมาถึงตัวนะคะทำให้เงินของเราได้เต็มสมมติเงินคุณได้100อย่างเงี้ยนะคะคุณก็อาจจะถูกแบบแบ่งไปนะมาจากราหูมาจากภพปัตตนินะคะเป็นเกษตรเจ้าเรือนคือคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองขอแบ่งไปหน่อยนะคะอาจจะแบ่งจ่ายก็ได้นะคะได้เงินเต็มแต่ไม่ได้จ่ายเต็มนะคะแบ่งจ่ายหรือมีการถกเถียงโต้แย้งกันในช่วงแรกนะคะแล้วเลข4เนี่ยเจอเลข3อีกนะคะมาจากภพพันธุแปลว่าได้เงินมาเสร็จแล้วนะคะคนที่แบ่ง1หุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าคนที่แบ่งไป2ก็คือคนในครอบครัวหรือมันจะต้องเอาไปแบบ ตกแต่งปรับปรุงเรื่องของทรัพย์สินของคุณสมมุติว่าคุณมีคอนโดปล่อยให้เช่าคู่ค้าคุณลูกค้าคุณเซ็นสัญญาละคุณบอกว่ามัดจำเท่านี้ล่วงหน้าเท่านี้นะอาจจะจ่ายก่อนมาเป็นบางส่วนนะคะหรือเข้ามาซื้อบ้านคุณก็ได้นะคะอาจจะแบบว่ามีการยืดระยะเวลานะคะหรือต่อรองอะไรบางอย่างแล้วคุณอาจจะต้องแบบเอาเงินของคุณเนี่ยที่คุณได้เนี่ยไปซ่อมแซมปรับปรุงบ้านเพื่อให้ตรงตามที่ หุ้นส่วนหรือคู่ค้าหรือคนที่จะมาเซ็นสัญญาเรื่องของทรัพย์สินของคุณเนี่ยเขาพอใจเลยทำให้เงินของคุณที่ควรจะได้แบบ 100% น่ะมันเลยถูกแบ่งออกไปไงมันก็อาจจะมีแบบเหตุทำให้เราแบบเหมือนต้องด่าต้องว่ากันก่อนไม่เป็นไปตามที่พูดไหนบอกอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันเหมือน4กับ8 4กับ3เนี่ยคือเรื่องของปากเสียงการด่ากันนะคะการกระทบกระเทียบกันนะคะแล้วจึงแบบเกิดคุณนะคะจึงแบบตกลงกันได้มันต้องแบบปะฉะดะกันก่อนหรือถ้าเกิดคุณไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรแบบไว้เช่าไว้ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมือนว่าเอ้ยเป็นช่วงที่คุณแบบเงินเยอะอะนะคะมันอาจจะเป็นแบบมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่แบบคุณทำงานได้ work นะคะคุณแบบว่าได้เงินคืนจากลูกหนี้คุณแบบได้เงินจากการลงทุนการเสี่ยงโชคพอคุณได้มาเสร็จเนี่ยนะคะคุณก็ต้องแบ่งให้กับคนในครอบครัวผัวเมียอะไรของคุณนะคะมันก็จะแบบมีแบบตัวแบบแบ่งออกไปอ่ะเงินเต็มร้อยไม่ได้ร้อยเอางี้ละกันนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงแบบครึ่งหลังอ่ะที่ดาวศุกร์อยู่ในภพสหชาเนี่ยเป็นเรื่องของแบบการเดินทางการติดต่อสัมพันธ์การเข้าสังคมนะคะงานต้องเดินทางมากบางทีเดินทางก็ต้องแบบจ่ายค่านู่นค่านี่ใช่ไหมไปเบิกทีหลังหรือบางทีแบบก็ต้องเป็นภาษีสังคมอ่ะไปเจอคนนั้นคนนี้ก็ต้องมีแบบว่ารายจ่ายอะไรบางอย่างเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้นะช่วงครึ่งหลังนะคะมองว่าเงินได้เต็มร้อยแต่ก็มีรายจ่ายออกไปก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ